โอเคครับสวัสดีครับวันนี้โมตาก็จะทำกิจกรรมให้กับลูกศิษย์นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมปีใหม่สองปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็จะทำการนะครับจับฉลากรางวัลให้กับลูกศิษย์นะครับ อ่าวันปีนี้ก็ขอบคุณทางร้าน ฮอนด้านะครับ ที่สาขาปิยะนะครับ ได้มอบชุดเฟรมแต่งนะครับ ให้มาด้วยกันอยู่ห้าชุดนะครับ นะครับห้าชุดก็ขึ้นโชว์อยู่หนึ่งชุดนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นอีก อ่าอยู่ในกล่องในกล่องกล้องกล้องสาไปนะครับอ่าของแท้นะครับชุดเฟรม เอ็ม เอส เอ็กซ์ ตัว แอล อี ดี นะครับตัวใหม่นะครับที่จะมอบให้ นะครับลูกศิษย์จับรางวัลวันนี้นะครับ ก็หลายรางวัลนะครับ หลายรางวัลเราเดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมกันเลยนะครับ เยี่ยมชมกันเลยนะครับ โอเคโอเคนะครับ ก็จะเบื้องต้นเลยนะครับ ก็ไฮไลท์นะครับที่พูดเบื้องต้นนะครับนะชุดแต่งนะครับเฟรมวงล้อรถนะครับ วงล้อรถนะครับ ที่จะให้นะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวสักครู่นะ นะครับสักครู่ สักครู่นะครับ เดี๋ยวนะเพลงจะเพิ่งเปิดนะครับ อ่า เราก็จะ ให้พวกเราดูนะครับ ในรอบๆ ก็จะมีโถถ้วยรางวัลนะครับ มาแล้ว คร่าวๆนะครับ วันนี้กิจกรรมที่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ มาแล้วมาแล้วจดจวดกันเลย นะครับ ที่จัดให้กับลูกศิษย์วันนี้นะครับ ก่อนที่จะเริ่มงานนะครับ ก็จะมี รายชื่อลูกศิษย์นะครับ อยู่ในโถนี้นะครับลุ้นรางวัล อ่ามี อ่าแหวนทองคำด้วยนะครับสามวงนะครับ รางวัลใหญ่ นะครับแล้วก็กีตาร์นะครับกีตาร์อีกสองตัวนะครับ เป็นรางวัลใหญ่ นะครับ นะแล้วก็ ชุดเฟรมแต่งห้าชุดก็เป็นรางวัลใหญ่นะครับอ่าตัวนี้ที่โชว์นี้จะเป็นสีแดงดำนะครับ แดงดำ นะครับ ที่ มือกล้องถ่ายให้เมื่อกี้นะครับ นี่ก็เหลืออีกนะครับสี่ชุดโชว์แล้วหนึ่งชุด เครื่องใช้ไฟฟ้าผ้าห่ม นะครับ ครบชุดพร้อมเครื่องกินปีใหม่นะครับวันปลอบใจด้วยแก้วน้ำนะครับสำหรับคนไม่ได้ <laughs> อ่าโอเคนะครับอ่าวันนี้เราจะไปช่วงของกิจกรรมอีกรอบนะครับ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลย
อ่าต่อไป ตอนนี้จับชุดแต่งเฟรมชุดที่หนึ่งยังไม่ออกเลยช่าง นายรัตพงศ์พลเสน รัตพลพลเสนรับหนึ่งมาไหม มาแล้ววิ่งเลยครับวิ่งเลย โอ้ตาเหลือกมาเลยมาเดี๋ยวกูได้ <laughs> มาถ่ายรูปกับชุดนี้มาถ่ายรูปกับชุดนี้แล้วก็มอบรางวัลให้โอเค อ่าเอาปูเราเราเราเป็นคนจับ อ่า จับแล้วก็โอเคถ่ายรูป นะครับถือว่าได้ รางวัลร่วมกันนะครับ อ่า ก็แบกเอาเครื่องมากันเลย <laughs> เออเด็กของเงี้ยมูเด็กกองเงี้ยไป อ่าต่อไปคนที่สองได้จับหรือยัง จับแล้วไม่มานะจับใหม่นะครับนายช่างนายช่างโถช่างนะปึ๊บ คนต่อไป ชุดเฟรมแต่งที่จะมอบให้วันนี้ ชุดที่สองนะครับ นาย พัทรพงศ์วิชากร พัทรพงศ์ วิชาการ เออวิชากร พัทรพงศ์วิชากรนับหนึ่ง ไม่มาอีกบ่ นับสอง นับใหม่ก่อนโอ้ไม่มาอีกแล้วอุ้ย ห้องนี้ขังจริงไม่มาแล้วก็ไม่ได้ด้วย จับใหม่นะครับนายช่าง อยากให้ออกคนที่ อยากได้นะ เอ้า อธิษฐานสาธุ ต่อไป ชุดที่สอง นางสาวมัลลิกา สำแดงชัย อันนี้อยู่ช่างหรือพาณิชย์น่ะ เอ้า คอยล่วงพิษบ่โอ้ย ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับล่วงผิด โอ้ยปลอบขวัญมาหน่อยรางวัลปลอบใจให้หน่อยครับแก้วน้ำให้หน่อยโอ้ย ฮะไห่พาณิชย์ปลดบ่บ่เอาจับผิดเอาไหม มันจับผิดจับผิดเอาใส่ลงไปลุ้นคนคน โอ้ยกับบอกกันได้เนาะคุณอยู่ดีกันเลย จะฝันลายที่จะสร้างคู่ดิ อาคนให้ช่างก่อนนะสุดอันที่สอง อ่ะ ว่าโยมสร้างที่นั่งสาว อ่ะ นายนนทวัฒน์ศรีบุญเรือง นายนนทวัฒน์ศรีบุญเรืองนับหนึ่งนนทวัฒน์ศรีบุญเรืองนับสองวิ่งมาแล้วนะครับรับชุดเฟรมแต่งนะครับ ชุดเฟรมแต่งของแท้ นะครับทางร้านปิยะที่เราร่วมงานจัดกิจกรรมทั้งบริจาคโลหิตทั้งที่จะให้ความร่วมมือสนับสนุนชุดเฟรมแต่ง รับไปหนึ่งชุดเลยครับ สีชมพูดำนะครับ มูลค่า สองพัน กว่าบาท อันไหนได้หมดเลือกเอาเลย อ่าอันไหนที่เอาเอาเลย โอเคหาลูกครับขอแสดงความยินดีสำหรับผู้ที่โชคดีนะครับ แต่ว่าเสียใจเมื่อกี้นะจกผิดโอ้ อาแท้ได้มาเนี่ยอาแท้ได้มาเอาเหรียญซื้อ อาแท้ได้คนคนคน อ่าคนให้เข้ากันนะครับจับขึ้นมา สองรางวัลเลยอ่ะ เดี๋ยวจะมีลุ้นช่างและพาณิชย์รวมอยู่เพราะมันเศษมันมีห้าชุดแต่ง อ่า นางสาวพัชราพรพันธุละ พัชราพรพันธุละนับหนึ่ง ไม่มา ไม่มาโอเคนะไม่นับนะครับไม่มานะต่อไป ต่อไป นางสาวออนอนงลีกุล ออนอนงลีกุลน้ำหนึ่งไม่มา ว้าว เอามาจุกมาอีกว่าคือสองเทอม เอามาอีกกันนะ นั่งอยู่ขมอยเนี่ยคือผู้หายแน่เลย อ้าวต่อไป ต่อไป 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 ให้เร็วนะครับต้องอยู่ใกล้นะครับ ได้ยินชื่อแล้ววิ่งเลย พาณิชย์นายภูวดลเสาแก้วภูวดลเสาแก้ว เออไม่ต้องแรงจันทร์สินะได้แท้เลย มา ชุดที่สอง ชุดที่สอง นี้รางวัลใหญ่มีสิทธิ์ได้กันทุกคน ชุดที่สอง แม่นว่าไง ชุดที่สองนายสุกัญญาภักดีเออนางสาวสุกัญญาภักดี นางสาวสุกัญญาภักดี โอเค ครบสี่ชุดแล้วนะครับนายช่างสองพาณิชย์สอง โอเคนะครับ ยินดีด้วยสำหรับผู้ที่ได้รางวัล ชุดแต่ง นะครับไปแล้ว ต่อไปเราจะจับ ทองคำ